สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนลนะคะ วันนี้ ลมเย็นๆครูชุจะพาชมบรรยากาศเสียงนกร้องนะคะ เสียงธรรมชาติ วันนี้ครูชุมีเรื่องเม้าท์มอย หลายเรื่องหลายประเด็นเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูชุจะมาเม้าท์มอยที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้ น้องอุ๋งอิ๋งมาที่โดมเพื่อจะปฐมนิเทศนะคะ กับทั้งวงหนึ่งวงสองและไม่ว่าจะเป็นคอนวอยไม่ว่าจะเป็นหางเครื่องไม่ว่าจะเป็นนักร้องนะคะเขาเรียกว่าทุกระบบจะมาปฐมนิเทศในวันนี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็มานะคะ และครูชุก็จะมาเม้าท์มอยให้ฟังว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยสุดยอดเลยนะคะสุดยอดยังไงครูชุโอ้โหพอมาถึงเท่านั้นละค่ะบรรดายูทูบเบอร์นะคะก็ทำเรื่องราวเกี่ยวกับน้องกันนะคะและน้องก็นะคะเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่แบ่งปันเป็นผู้ที่มีน้ำใจให้กับ เขาเรียกง่ายๆว่าเพื่อนร่วมวงก็ว่าได้นะคะ เลี้ยงน้ำเช่นเคยหลังจากนั้นก็เลี้ยงลูกชิ้น โอ้โหเหมาเลยนะคะเหมาลูกชิ้นเลยนะคะในขณะนั้น เลี้ยงในวงของสาวน้อยทุกแผนกนะคะเนี่ยแหละค่ะคือน้ำใจของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรู้จักแบ่งปันรู้จักมีน้ำใจให้กับนะคะในวงเลี้ยงลูกชิ้นนะคะทุกท่านแล้วก็เลี้ยงน้ำนะคะน้ำใจของอีลาหรือนางฟ้าของ มีชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ในขณะที่ปฐมนิเทศนะคะครูชูก็มารับฟังด้วยนะคะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะนำโดยบอสโจนะคะบอสโจก็มาปฐมนิเทศนะคะก็มีผู้บริหารอย่างเช่นเฮียหน่อยนะคะแล้วก็ระดับผู้บริหารหลายๆท่านนะคะก็มากันนะคะ เขาก็มาเกี่ยวกับเรื่องหลายๆเรื่องของวงสาวน้อยเกี่ยวกับกฎระเบียบ แล้วครูชูก็ได้ไปนั่งฟังกฎระเบียบของเขาด้วยดีมากเลยนะคะเหมือนกับองค์กรองค์กรหนึ่งเลยนะคะองค์กรอันนี้เลยนะคะเป็นอาชีพที่สุจริตเป็นอาชีพที่มีรายได้เป็นอาชีพที่แบ่งปันนะคะนำโดยผู้บริหารบอสโจหัวแหลมของเรานะคะในขณะปฐมนิเทศนั้นนะคะ ครูชูเห็นกฎของเขาแล้วโอ้ยสุดยอดมากเลยนะคะเหมือนกับบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่โตนะคะมีมาตรฐาน ในการนะคะ อยู่ในองค์กรของสาวน้อย กฎของเขาเนี่ยครูชุดูแล้วนะคะ เหมือนกับกฎระเบียบเลยนะคะ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะ แต่ละกฎนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ เกี่ยวกับนะคะ เขียนใบสมัครเหมือนกับสมัครงานทั่วไปเลยนะคะ บางท่านนะคะ จบหมอนะคะ จบคุณหมอนะคะ ที่รักษาผู้คนเนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าเขาได้ทำตามความฝันเกี่ยวกับการเป็นหมอมาแล้วเรียบร้อย และหมอท่านนี้บอกว่าอยากทำตามความฝันของตัวเองบ้างนะคะ ก็เลยมาสมัครในวงสาวน้อยนะคะ เป็นแดนเซอร์ เห็นไหมล่ะคะ สุดยอดไหมล่ะคะ สุดยอดของการเป็นนะคะ หมอรำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงในขณะนี้ แต่ครูชุดูครูชุคิดว่านะคะ วงนี้นะคะสร้างมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อนะคะ รุ่นพ่อจนกระทั่งรุ่นลูก รุ่นลูกนะคะ จนมาถึงทุกวันนี้รุ่นลูกก็ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แล้ววงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็อยู่มาหลายปีแล้วนะคะ ถ้านับจริงๆแล้วก็โอ้โหเนี่ยแหละค่ะ สี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ของวงสาวน้อยนะคะ เขาเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานมาตลอด จนกระทั่งทุกวันนี้วงสาวน้อยติดอันดับเลยนะคะ ติดอันดับหนึ่งเลยนะคะ เขาเรียกว่ามีวงหนึ่งไม่พอก็ต้องมีวงสอง มีวงสองแล้วก็มีรถแห่นะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างทำให้ทุกคนทางภาคอีสานและภาคกลางและหลายๆภาคนะคะ ได้อะไรรู้ไหมคะ ได้มีรายได้ ได้มีเงินทอง ได้ประสบการณ์ และมีเงินทองเพื่อที่จะไปเลี้ยงครอบครัวนะคะ นี่แหละค่ะของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ขนาดเมื่อวานนี้ครูชูเห็นแล้วนะคะ มีผู้ชายท่านหนึ่งนะคะ ขับรถมาจากจังหวัดระยองเลยนะคะ เพื่อที่จะมาสมัครนะคะ เป็นคอนวอยหรือตำแหน่งอะไรก็ได้ บอสโจบอกว่าเต็มแล้วนะคะ แต่บอสโจก็อดสงสารไม่ได้นะคะ โอ้โหตอนแรกครูชูก็อึ้งนะคะ คิดว่าบอสโจจะไม่รับนะคะ โอ้ที่ไหนได้นะคะ สุดยอดสมองเลยนะคะ รับค่ะ รับนะคะ จากตอนแรกแบบไม่รับนะคะ ทำคอนเทนต์ค่ะ ทำคอนเทนต์ จนแบบว่าคนเนี้ยนะคะ ที่มาสมัครตกใจเลยนะคะ คิดว่าตัวเอง ไม่ได้งานแล้ว คิดว่าไม่ได้งานแล้ว แต่ผลสุดท้ายบอสโจเนี่ยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ รับค่ะ รับมานะคะ ถึงคอนวอยจะเต็ม เขาบอกว่ารกคนดีกว่ารกหญ้า โอ้โห สุดยอดมากนะคะ ก็รับมาค่ะ อาจจะให้เป็นพ่อบ้านก็ได้ หรือจะเป็นรปภ.ก็ได้นะคะ ก็รับมานะคะ สุดยอดเลยนะคะ ของบอสโจนะคะ ทีนี้เรากลับมาปฐมนิเทศในวันนี้นะคะ การปฐมนิเทศนะคะเขาก็มีกฎระเบียบหลายอย่างเลยนะคะโอ้ย เยี่ยมมากในการปกครองนะคะ เรื่องลักเล็กขโมยน้อยนะคะโอ้โหเป็นปัจจัยเลยนะคะ เรื่องยาเสพติดนะคะแล้วก็เรื่องการพนันและเรื่องเวฟอู้อีกหลายหลายอย่างเลยนะคะ ที่บอสโจมีกฎเหล็กนะคะ เห็นแล้วก็น่าประทับใจนะคะ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะทำให้ทุกท่านมีรายได้ทำให้ทุกท่านได้เกิดทำให้ทุกท่านได้มีเงินได้มีทองนะคะ เหมือนกับหมอท่านนี้เขาบอกว่าเขาชอบปีกขนนกนะคะ ก็เลยลาออกจากการเป็นคุณหมอนะคะ ก็มาเป็นหมอเหมือนกันนะคะ มาอยู่กับหมอรำนะคะ หมอรำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คุณหมอท่านนี้นะคะ เขาเรียกว่าท่านชอบนะคะ ท่านชอบก็เลยมาเป็นแดนเซอร์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ บอสโจก็ รับสมัครไว้นะคะ เห็นแล้วก็น่าประทับใจนะคะของวงสาวน้อยนะคะ นี่แหละค่ะ เพราะทำให้ทางภาคอีสานและคนทางภาคอีสานก็มีงานทำนะคะ มีงานทำมีเงิน มีอยู่ มีกิน มีใช้นะคะ บอสโจก็ฉลาดหลักแหลมมาก เหมือนกับในรูปของบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่โตนะคะ เนี่ยการปกครองคนนะคะ มีทุกแบบ และก็เรื่องราวต่างๆ ขนาดน้องอุ๋งอิ๋งเองนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็บอกว่า โอ้โหนะคะ บอสโจสุดยอดนะคะ หลังจากนั้นนะคะปฐมนิเทศเสร็จนะคะ ครึ่งบ่ายก็อบรมโซเชียลให้ฟรีอีกนะคะ กับบรรดาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คนไหนที่ชอบการเรียนรู้อยากมีรายได้เป็นของตัวเอง บอสโจก็สอนให้กับลูกทีมอีกนะคะ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าผู้บริหารสมองเพชรนะคะ ให้ทุกๆท่านมีรายได้ มีรายได้จากการที่อยู่ในวงสาวน้อย และก็มีรายได้เสริมจากการทำ YouTube นะคะ เนี่ยเห็นแล้วครูชูเห็นแล้วนะคะ โอ้โหนะคะ ทุกท่านก็เลยจะมีรายได้ต่างๆเลยนะคะ นี่แหละครูชูก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังต่างๆนะคะ ว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ